งานนี้ต้องบอกว่าแบบนี้ก็ได้เหรอคะสำหรับหนุ่มแจ็คมีอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่เป็นโมเมนต์ฮาๆมาฝากให้แฟนคลับได้ติดตามกัน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พีคได้ออกมาเผยภาพที่เป็นการแฉแจ็คแฟนฉันค่ะวิดีโอคอลมาหาในตอนที่อาบน้ำตอนที่หนุ่มแจ็คนั้นก็ อาบน้ำด้วยท่าสุดเซ็กซี่ โดยพีคเองแคปภาพพร้อมกับแชร์พร้อมเผยว่าแจ็คอาบน้ำอยู่แล้ววิดีโอคอลมาทำไมคะซิดปลอได้หวัดดีป้าพอดีเลยเนอะแม่เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆถึงกับลั่นไปตามๆกัน แถมยังมีความพีคกว่านั้นก็คือ เมื่อสาวนิวนภัสสรมาร่วมคอมเมนต์แชร์ว่า แบบนี้เนี่ยก็เคยเจอมาเหมือนกันนะ แถมเห็นไปไกลแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่แจ็คมันกดวิดีโอคอลไปทั่วเลยเหรอเนี่ยโดนเหมือนกันเลย มุมนี้เลยค่ะ แต่นิวเนี่ยเห็นเหมือนเห็นจะเห็นถึงตูดเลยนะคะซิสจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ